วันนี้ก็เป็นการเปิดตัวบริษัทใหม่ชื่อว่า Benix เนี่ยนะครับซึ่งจริงๆก็เป็นแพลตฟอร์มในเรื่องของตัว HR โดยตรงนี่นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยเปิดตัวแล้วก็เป็นการร่วมมือกันระหว่าง 3 กลุ่มด้วยกันนะฮะหนึ่งก็คือ Humanica CXA เนี่ยเป็นบริษัทข้ามชาติสุดท้ายก็คือ FuchsiaVentureCapital เป็นบริษัทลูกของเมืองไทยกรุ๊ป Holdings นะครับ part ของ Benix ก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นตัวช่วย ในมุมที่ว่าเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถที่จะให้พนักงานเนี่ยเข้าถึงในการที่จะเลือกหาสวัสดิการที่ตรงกับความต้องการของเขามากขึ้น นอกเหนือจากสิ่งที่ทางในแง่ขององค์กรให้แล้วเนี่ยแล้วก็หลักการแบบใหม่ที่เรียกว่าเป็นเรื่องของ flexible benefit หรือ flexbenefit เนี่ยนะฮะก็จะได้ถูกนำเข้ามาใช้ ซึ่งจะใช้ได้เนี่ยต้องมีองค์ประกอบจากการที่ว่ามีแพลตฟอร์มที่เข้าถึงได้ ในเรียกว่าในทุกเวลา บางทีคนเราอยากจะมีmoment ที่อยากจะซื้อตอนนี้อยากจะปรับตอนนี้ใช่ไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่ง่ายขึ้น 2 ก็คือว่าโลกวันนี้เรื่องของการประกันก็ถูกตอบรับมากขึ้น จากการที่มีเรื่องของโควิดเข้ามาเนี่ยคนเห็นคุณค่าเห็นเรื่องของประโยชน์มากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของตัวส่วนควบสุขภาพหรือประกันสุขภาพก็ดี เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ประกันเองก็เปลี่ยนไปเยอะ ก็พยายามที่จะทำแบบประกันที่เรียกว่าเป็น tailor-made เป็น personalize ออกมามากขึ้น แล้วก็เอามาประกอบกันกับไอ้ตัวการที่มีแพลตฟอร์มอย่าง Benix เนี่ยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ในแง่ของสวัสดิการเรื่องของการประกันชีวิต หรือประกันส่วนควบสุขภาพก็ดี หรือแม้แต่ในเรื่องของตัวประกันในเรื่องของ endowment หรือในเรื่องของอื่นๆนะครับก็มีหลายอย่างมาก รวมทั้งวินาศภัยด้วยนะ เพราะว่า Benix เป็น license ทั้ง 2 แบบเลยนะครับ
ความร่วมมือครั้งนี้นะครับเกิดจากสิ่งที่ผมได้พูดถึง Mission Statement ของ Humanica ที่จะอยากจะช่วยพนักงานของลูกค้าของเราให้มีชีวิตการทำงานที่ดีขึ้น แล้วก็มีชีวิตส่วนตัวที่มีความสุขมากขึ้น เรา Humanica ไม่มีความชำนาญในอุตสาหกรรมประกัน เราไม่มี expertise ทางด้านนี้ เรามี 2 choice ครับคือไปหาคนมาใหม่สร้างทีมแล้วก็ทำหรือเราไปหา partner ที่เข้มแข็งแข็งแกร่งมาจอยกับเรา ทางเลือกของเราคือเราเลือกที่จะ partner นะครับ เราคิดว่า partnership เนี่ยเป็นหนทางที่ดีกว่าเร็วกว่า ผนวกกับการที่เราไม่มีแพลตฟอร์ม Flexi Benefit เราก็ไปพบ CXA ซึ่งเขาประสบความสำเร็จมาก background เขาเป็นทั้งทางด้าน Benefit Consulting เป็นทั้ง Startup ที่ทำ InsurTech เพราะฉะนั้น 3 partner นี้รวมพลังกัน อันนี้คือความสมบูรณ์ของ Benix ครับ Target ของเราก็คือลูกค้าปัจจุบันของ Humanica นะครับ Humanica ถือ 51%นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นทาง Fuchsia กับทาง CXA ครับ
เราเป็น InsurTech Broker แนวใหม่ในยุคดิจิทัล เราตั้งใจที่จะมีในเรื่องของบริการเสริมต่างๆ ที่ทำให้เกิดความสะดวกกับนายจ้างในการที่จัดสวัสดิการให้กับลูกจ้างนะครับอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากขึ้น และไม่ยุ่งยากไม่ลำบาก เมื่อมาใช้แพลตฟอร์มของ Benix นะครับทุกอย่างงานหลังบ้านมันจะลดลงเกือบทั้งหมดด้วยซ้ำไป แล้วสร้างความพึงพอใจให้กับพนักงานมากขึ้น เราตั้งเป้า เป็นจำนวนพนักงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยสักประมาณ 50,000 คน ประมาณสัก 5% 6%ของฐานลูกค้า Humanica ในปัจจุบันครับ